เล่นรถมาก็นานแล้วมึงอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ฮะทำไมกระโหลกขนาดนี้
ทำไมวะ
ไปโดนเซินเจิ้นมาทั้งคันเลย
เซินเจิ้นนี่คืออะไร
โอ้ยขบงขบูลงหลีดเซินเจิ้นหมดเสื้อปอกด้วย
ราคาอะไรราคาอะไร
40,000
สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำเทน่าเซนเจิ้นวันนี้มาไล่ระบบไฟ รีวิวเทน่าครับ คาบูเหลี่ยมปาก30ลีดวีฟอร์ส แพงสลิดแดดวีฟอร์สแดด ท่อตะแดงนะครับ ไฟนาเล็กเมืองนนท์ วันนี้กำลังไล่ระบบไฟอยู่ กล่องไฟเราใช้กล่องแดดอยู่นะครับ ไม่ค่อยมีอะไรมากมาย เครื่องทำเต็ม สวัสดีครับพอดีพี่คนนี้เขาอยากฟังเสียง คลิปที่แล้วที่ผมเคยเอาคลิปเทน่าลงไปวันนี้ผมจะมาอัดคลิป ให้ฟังเสียงเทน่ากันนะครับเดี๋ยวไปฟังกันเลยนะครับ